ทำคลิป random นะคะ ใน topic ว่าเขาคนนี้มองคุณแบบไหนอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรนะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานของท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก่อนนะ ขอตัดไพ่ดูนะคะ ไพ่ The Chariot บางท่านก็อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ หรือบางท่านก็เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ พลังงานท่านนะคะ ท่านจะเป็นคนที่โผงผางตรงไปตรงมา เป็นคนที่ห้าวหาญกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก อะไรก็ตามที่มันคือความถูกต้องนะ ใครมาแบบไม่ถูกต้องมีประเด็นปัญหา อย่านึกว่าท่านจะหงอนะ ท่านสู้ยิบตาเลยนะ นะคะท่านจะไม่ยอมหงอให้ความอยุติธรรมนั่นเองไพ่แบบนี้ท่านถือความถูกต้องค่ะ ใครมาดีท่านดีตอบ ใครมาร้ายท่านก็ร้ายตอบเหมือนกันนะไพ่บอกอย่างนั้นเลยนะคะ และสำคัญท่านมีเกณฑ์ซื้อรถ ซื้อบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ ท่านมีเกณฑ์ร่ำรวยค่ะ ท่านที่เข้ามานะ เห็นคลิปนี้ ดวงท่านจะดีค่ะ ท่านรอเงินก้อนใหญ่ ๆ ท่านก็จะได้ อยากได้รถได้บ้านได้ที่ดินได้ ได้ความร่ำรวยได้ค่ะ พลังงานท่านดีมากๆ แค่ท่านอย่ายอมแพ้ต้องสู้แล้วท่านจะสำเร็จค่ะ ได้ทุกสิ่งที่ท่านปรารถนานะคะ โอเค เรามาเปิดภาพรวมอีกครั้งค่ะ ขอดูคนนั้นเลยค่ะ เขามองท่านเป็นอย่างไร ในสายตาเขานะ คนคนนั้นเขามองท่านแบบไหน โอ้โหเขามองว่าท่านเป็นคนสวย perfect ดูดี ถ้าท่านเป็นผู้หญิงเขาก็อยากเลือกท่านเป็นแม่ของลูกเห็นไหมฮะเป็นภรรยาเป็นแม่ของลูก หรือถ้าท่านเป็นผู้ชายนะ ท่านก็มองกลับเนาะเขาก็ต้องการที่จะเป็นภรรยาท่านนั่นแหละ อะไรประมาณนี้ต้องการให้ท่านเป็นคู่ชีวิต เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับท่านแล้วเขาสบายใจ ประมาณนั้นคือมองกลับได้เลยนะคะ ในดวงนะ นี่คือตัวเขานะ โอเคแล้วยังไงอีก เขาคิดเห็นยังไงในตัวท่าน เขามองว่าท่านน่ะเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรู้ความสามารถ และเป็นคนที่ขยันเจ็ดไม้ ขยันทำงานกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก มีความห้าวหาญในตัวเอง แต่ก็มีความอ่อนโยนความ soft ด้วยนะคะ มีการ balance หรือการที่รู้จักแบบระงับในสิ่งที่มันเป็นประเด็นปัญหาเนี่ยท่านจะรู้จักการแก้ไข ใช้ความอ่อนสยบความแข็ง ใช้ความมีเมตตาเป็นภาพผู้หญิงอุ้มลูกนะคะ ความมีเมตตาความรักที่ยิ่งใหญ่คือความรักที่แม่มีต่อลูกนั่นแหละค่ะท่านจะใช้ความรักแบบที่เป็นความรักความเมตตาแบบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ เขาอะมองท่านเป็นแบบนั้นนะและสำคัญน่ะ ท่านเป็นคนมีความรู้ความสามารถ เป็นคนเก่งและเป็นคนที่แบบหาความรู้ ให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลามีไอเดียมีความคิดใหม่ๆเขามองท่านบวกมากๆเลยนะเนี่ย8เหรียญอ่ะโอ้โหดูสิ ราชาไม้ เขาอะโทษทีค่ะราชาถ้วยเขาอะอยากบอกรักอยากจะบอกเลยว่าเขาชอบท่านมากปรารถนา ในตัวท่านมากซะเหลือเกินนี่คือคนคนนี้เขามองอย่างนั้นเลย เขามองว่าไม่มีใคร ในสังคมนี้ในโลกที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องจะมีใครดีเลิศหรูเท่ากับท่านอีกแล้ว นะคะ ก็ในเมื่อมองบวกสักขนาดนี้แล้วเขาจะมี take action ยังไง ในเมื่อมองท่านแบบดีเลิศขนาดเนี้ย เขาจะทำยังไง6ถ้วย10ถ้วยแน่นอนค่ะเข้าหาค่ะแบบนี้เร็วๆเนี้ย จะต้องหาเรื่องเจอท่านให้ได้นัดเจอนะคะอาจจะนัดทานข้าวอะไรก็ว่าไปดูหนังฟังเพลงอะไรก็ว่าไปต้องได้เจอเขาต้องนัดเจอนะคะ2เหรียญต้องมีการได้พูดได้คุยกัน ศึกษานะคะ เรียนรู้กันค่ะไม่ว่าเขาจะอยู่ทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศเขาก็จะเดินทางดั้นด้นมาหาท่านจนได้ นะคะเขาจะสร้างฝันให้เกิดความเป็นจริง แล้วยังไงอีกคะ ราชินีถ้วยเพราะท่านคือคนที่เขาหมายปองแล้วอ่ะเขาไม่ต้องการเสียท่านไปไม่ต้องการเสียโอกาสนี้อีกแล้วนะ8ถ้วย เนี่ย The Moon เขาไม่อยากผิดหวังต่อไปนี้เขาต้องมี พลังงานในการแบบ6ไม้เท้าอ่ะนะคะพิชิตความสำเร็จไพ่ Victory เขาต้องลงมือทำต้องแสดงอะไรให้ท่านเข้าใจในความรู้สึกความปรารถนาของเขาที่มีต่อท่านมันต้องชัดเจนมันปิดบังอย่างนี้ให้ท่านรู้เองไม่ได้หรอก บางอย่างมันต้องพูดอะไรประมาณนี้เขารู้แล้วนะเขาจะคิดว่าเราแสดงอย่างนี้ท่านจะเข้าใจเขารู้และท่านไม่ได้เข้าใจทั้งหมดที่เขาคิดและรู้สึกกับท่านเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะต้องแสดงออกด้วยคำพูดการกระทำค่ะโอเคแล้วท่านล่ะ ท่านโอเคกับเขาไหม ไพ่เจ็ดถ้วยท่านโอเคกับเขามากเลย เพราะว่าไพ่เจ็ดถ้วยมันคือความคิดความฝันเขาอะเป็นชายในฝันของท่านเป็นหญิงในฝันของท่านอยู่แล้ว เขาเข้ามาในหัวใจท่านเต็มๆเลยค่ะหนึ่งถ้วยอะ อยู่ฝังอยู่ในหัวใจในก้นลึกของหัวใจท่านเลยอะมีเขา ไพ่เดทเหมือนกันเลยค่ะ ท่านก็ไม่อยากเสียเขาไปเหมือนกัน อยากครอบครองนะ ไม่อยากสูญเสีย อยากให้เขามาเติมรัก อาจารย์ขอปิดไพ่นิดนึง เติมรัก เติมสุข เติมความอบอุ่นให้เหมือนกันค่ะ ปรารถนาในตัวเขาอย่างมาก จากที่ท่านอาจจะแข็งๆ ไม่ได้แสดงออก ท่านก็มีโอกาสที่จะอย่างน้อยเปิดค่ะ ไพ่สตาร์ ภาพเปลือยๆ นิดนึง มันคือเปิดนะ เปิดความในใจ เปิดให้เขารู้ ท่านก็เปิดเหมือนกัน เพราะก็อยากให้เขาเข้ามา ต่างคนต่างเปิดค่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อต่างคนต่างเปิดไม่ปิดกั้น ความรักความสำเร็จก็ย่อมจะเกิดขึ้น ขอพลังงานไพ่สรุปอีกครั้งค่ะ สรุปความสัมพันธ์ท่านกับเขาคนนี้ ไพ่ราชินีพระจันทร์ สิ่งที่รอคอย ไพ่ The Fool ความสุขนะคะ ความสุขที่จะเกิดขึ้น เจ็ดเหรียญ โอ้โห หอบเงินเต็มตะกร้าเลยค่ะ อยู่ในอ้อมกอดเลยค่ะ โอ้โห หนึ่งไม้ค่ะ นะ เป็นพลังงานธาตุไฟธาตุดินนะคะ ไฟให้ดิน <laughs> อาจารย์ก็จะพูดเป็นฮวงจุ้ยอีกละ คือส่งเสริมอะค่ะ ความสำเร็จเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่จะมีความสุขที่ได้แบบมีกันและกันนะคะ เป็นความสุขที่ปรารถนามาเนิ่นนาน ที่จะแบบมีความสุขแบบ The Fool มันมีความสุขมากๆแหละ มันไม่ต้องมีปัญหาอะไรแล้วนั่นเอง ดูหลังไพ่อีกครั้งคำตอบ ไพ่ The Hangman อาจารย์แปลดีนะคะ Hangman เนี่ย ถ้ามองก็คือสิ่งที่รอคอยสมหวังและจะผูกพันกันตลอดไปไม่มีการเปลี่ยนแปลง ด้วยรักและผูกพันด้วยความมุ่งมั่นจากก้นลึกของหัวใจ จากเบื้องลึกของหัวใจ ชาตินี้ชาติไหนก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจค่ะ นั่นคือท่านและเขาก็จิตใจตรงกันนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ